สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูปลานิล ปลานิลนะคะนำมาทอดแล้วก็จะนำไปผัดกระเพราปลานิลจ้า นี่นะคะ ทอดแล้วนะคะ เหลืองๆหอมๆ จะนำไปผัดกะเพรานะคะ ก็มีพริกผัดกะเพรากับกระเทียม นี่นะคะ ปลานิลตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็จะใช้2ตัวผัดกะเพรานะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมนำไปจะตำก็ได้หรือจะหั่นซอยแบบสมพรก็ได้นะคะ ไปเลยจ้า เราไปทำกันเลย นี่นะคะ เราก็เจียวพริกกับกระเทียมที่เราหั่นเราซอยไว้นะคะ ให้หอมเลย นี่นะคะ เจียวไปเรื่อยๆเลยจ้า เมนูนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆเลย ใส่น้ำปลาจ้า ซีอิ๊วนะคะ ซอสปรุงรส ปรุงกันให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยเหยาะๆเข้าไปจ้า ใช้กะเอานะคะ ไม่ได้ตวง นี่หอมๆ ฉุนมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพริกแดงล้วนๆเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายจ้า ใส่ไป2ช้อนชานะคะ ปรุงรสในนี้ชิมในนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เมนูนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สมพรผัดกะเพราปลานิลเป็นครั้งแรกเลย ส่วนมากก็จะนำมาราดพริกนำมาแกง นี่นะคะ เติมน้ำลงไปให้เล็กน้อย เพื่อไม่ให้แห้งเกินนะคะ เราก็จะเคี่ยวไป อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ นี่นะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้สมพรใช้นิดนึงแล้วก็ชิมรสปรุงรสได้เลยจ้า ใช้น้ำขลุกขลิกนะคะ วันนี้ผัดกระเพราปลานิลทอดนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ปลานิลลงไปเลยนะคะ น้ำเคี่ยวก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ใครชอบน้ำเยอะก็เพิ่มน้ำได้นะคะ ตามความชอบเลยจ้า ปลานิลนี่ก็ทอดให้เหลืองๆก็พอนะคะ ไม่ต้องให้กรอบเกิน ถ้าใครชอบเยอะกรอบแบบกรอบๆเยอะๆก็ทอดให้เกรียมกว่านี้นะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยจ้า ใส่ใบกระเพราลงไปเลย ใบกะเพราช่วงนี้ที่บ้านเอาแตกยอดอ่อนๆเยอะเลย เราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ นี่เลยจ้า คนไปคนมาให้เข้ากันนะคะ นี่ก็จะได้เมนูผัดกระเพราปลานิลทอด นี่นะจ๊ะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็เลยนำมาผัดกะเพรานะคะ เคยราดพริกแกงไปแล้วนะคะ นี่วันนี้นำมาผัดกะเพราไปค่ะ ตักใส่จานกัน นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย พริกเต็มจานเลยจ้า อร่อยๆนะคะเพื่อนๆก็จะมีรสเผ็ดๆนิดนึงตามด้วยรสหวานนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไป สวัสดีค่ะ